สวัสดีค่ะ วันนี้นะ จะมาชวนทำสังขยาฟักทองกันค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ วันนี้สังขยาฟักทองของเราจะทานคู่กับกะทินะคะ อร่อยหอมหวานมันมากๆเลยค่ะ ก่อนจะรับชมขอคนละ1ไลค์1แชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ วันนี้ใช้ฟักทองนะคะ ใช้ปริมาณตามชอบใจเลยนะ วันนี้เราใช้เนื้อเยอะนิดนึง เพราะว่าเป็นคนชอบฟักทองนะคะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ เบอร์ 26 ฟอง วันนี้ไม่ใช้ไข่เป็ดเลยนะ น้ำตาลมะพร้าว 50 กรัม น้ำตาลทรายนะคะ 150 กรัม วันนี้ใช้กลิ่นมะลิลานะคะ 1 ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือกะทินะคะ 200 กรัม วันนี้ใช้กะทิกล่องนะ ขั้นแรกทำความสะอาดฟักทอง แกะเปลือกออกให้หมดเลย แกะเปลือกออกให้หมดเลยนะ ก่อนที่เราจะแกะเปลือกนะคะ ล้างให้สะอาดก่อน1รอบจะดีมากเลยนะ จากนั้นหั่นให้เป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ถ้ายิ่งบางก็ยิ่งดีนะคะ จะได้สุกเร็วๆนะ จากนั้นหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ได้เลย หรือจะหั่นแบบไหนก็ได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ หั่นไปเรื่อยๆจนเนื้อฟักทองที่เราซอยเอาไว้หรือว่าหั่นเอาไว้นะคะ หมดเลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อฟักทองแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำส่วนต่อไปกันเลย วันนี้เราใช้ไข่ไก่นะคะ 6 ฟอง ใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวแบบนี้นะ จากนั้นใส่ส่วนผสมลงไป ไม่ว่าจะเป็นเกลือ กลิ่นวานิลาแก้คาวนะคะ กลิ่นวานิลาแก้คาวดีมากๆเลยนะ น้ำตาลทรายค่ะ ต่อด้วยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะ และสุดท้ายก็ตามด้วย กะทินะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ จนน้ำตาลละลายทั้งหมดเลยนะ ถ้าน้ำตาลที่เรา ทำมาหมายถึงน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ยังไม่ละลายดีมากนักนะ เราสามารถที่จะใช้มือในการช่วยนะคะ ให้ล้างมือให้สะอาดก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ จะสังเกตว่าน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเขาเป็นน้ำตาลที่ค่อนข้างที่จะละลายยากเล็กสักเล็กน้อยนะ จำเป็นที่จะต้องใช้มือช่วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ละลายน้ำตาลให้หมดก่อนนะ เอาให้หมดดีเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกรอง 1 ครั้งนะคะ กรองเพื่อที่ว่าเนื้อของ สังขยาของเราจะเนียนนะคะ เวลาที่เราทำมาแล้วนะ นอกจากจะกรอง เพื่อความเนียนแล้วนะคะ เรายังกรองนี่เลยค่ะ น้ำตาลต่างๆที่ไม่ละลายนะ เราก็จะมาละลายต่อเพื่อใช้ให้หมดเลยนะ เราใช้มือในการขยี้ให้น้ำตาลละลายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่าน้ำตาลที่เราได้มานั้นจะ ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน ขนมของเราจะ ไม่ หวานจนเกินไปสำหรับจุดที่มีน้ำตาลไม่ละลายนะคะ กรองอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำตาลที่ยังไม่ละลายเมื่อสักครู่นี้นะคะ ได้เนื้อสังขยาแบบนี้เลย ต่อจากนั้นนะคะเราก็ เปิดเตานะคะ วันนี้ใช้ไฟแรงนะ แล้วก็เราจะอุ่น นะคะ เตาของเราเอาไว้ ก่อนสักเล็กน้อยนะคะ ใส่เนื้อ ฟักทองลงไปเลยค่ะ วันนี้เรามีอุปกรณ์แค่เพียง พิมพ์เค้กนะคะ เราก็จะใช้พิมพ์ตัวนี้ ในการทำสังขยานะคะ เทลงไปพอประมาณนะ ให้เต็มพอดีนะคะ ต่อจากนั้นก็ใช้ช้อนกดๆให้เนื้อฟักทองจมลงไปแบบนี้ค่ะ เนื่องจากว่าเนื้อฟักทองแล้วก็ในส่วนของที่เป็นเนื้อสังขยายังเหลืออยู่นะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีอื่น เพื่อที่เราจะได้ขนมเอาไว้ทานนะคะ วันนี้ใช้ถ้วยตะไลนะคะมาช่วยนะ ใส่เนื้อลงไปก่อนแบบนี้ได้เลยค่ะ ตามใจชอบของเราเลยนะ มากน้อยตามความชอบของเรา จากนั้นเทในส่วนของ สังขยาลงไปค่ะ เติมเนื้อฟักทองลงไปได้เลยนะ ตัวเราจะใช้2ชั้นนะคะ ก็เติมเนื้อฟักทองลงไปก่อนแบบนี้ หลังจากนั้นก็เติม ในส่วนของ ไข่สังขยาลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะ ปิด นะคะ ฝาแล้วก็นึ่งต่อไป 20 นาที ได้แล้วนะคะ สังขยาฟักทองของเรา สังเกตว่าเขาฟูจนมาโดนที่ฝาหม้อนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆยุบลงไปแบบนี้นะคะ เมื่อกี้ไข่ฟูใช่ไหมคะ ตอนนี้ไข่จะเริ่มจะค่อยๆยุบลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักในส่วนที่เป็น ถ้วยออกมาก่อนนะ เพราะว่าในส่วนของที่เป็นพิมพ์เค้กนะคะ เขายังมี เนื้อสังขยาที่เป็นน้ำๆไหลออกมา นั่นแสดงว่ายังไม่สุกดีนะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งในส่วนนั้นต่อไปอีกหน่อยนะ ตักออกมาหมดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นแล้วก็เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกันเลยค่ะ สังเกตว่าจะมีน้ำเยิ้มๆออกมาตรงกลางนะคะ นั่นแสดงว่ายังไม่สุกเนาะ เดี๋ยวเราจะนึ่งต่อไปอีกประมาณ 15 นาทีนะคะ มาดูส่วนของที่อยู่ในถ้วยตะไลกันเลย หน้าตาน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ นี่เลยนะ สังขยาฟักทองนะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันเลยค่ะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฉ่ำๆแบบนี้เลย กลิ่นหอมของวานิลานะคะทำให้ไข่ของเราเนี่ยไม่คาวเลยนะ แล้วที่สำคัญเนื้อฟักทองสุกกำลังดี แล้วก็ไข่ของเราที่ว่ามานี้นุ่มมากๆเลยนะคะ ตักกินแบบนี้สะดวกดีมากเลยค่ะ รสชาติดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่ใช้พิมพ์เค้กนะคะ หลังจาก 20 นาทีแรกนะคะ เรานึ่งต่อไปอีก 15 นาที รวมทั้งหมด 35 นาทีนะ เราก็จะได้เป็นลักษณะของสังขยาฟักทองด้วยพิมพ์เค้กแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะคว่ำพิมพ์ลงไปนะคะ ก็จะได้เนื้อสังขยาออกมา ลองทานกันดูนะ เดี๋ยวใช้วิธีการแกะแบบนี้ ง่ายๆแบบนี้นะคะ รอบหนึ่งก่อน แล้วจากนั้นก็คว่ำถาดได้เลยนะ แต่ตอนคว่ำถาดนั้นเราไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ก็จะได้มาเป็นรูปแบบนี้ เมื่อสักครู่นี้ทานไปนะคะ ไม่ได้ทานคู่กับกะทิเนาะ แต่รอบนี้เราจะมาทานคู่กับกะทิ เพราะว่าเราต้องการความมันนะคะ มากลบความหวาน ใครที่ชอบหวานๆเนี่ยสามารถทานได้เลย แต่โดยส่วนตัวเนี่ยชอบทานมันๆหวานๆ เราก็เลยใช้กะทิหัวกะทิเนี่ยมาราดบนสังขยาอีกทีหนึ่ง บอกเลยว่าจะต้องลองให้ได้นะคะ อร่อยมากๆเลยนะ นี่ค่ะ ราดแบบนี้เลยนะ เนื้อเนียน เห็นไหมคะ ไข่เนื้อเนียนมากเลย แล้วก็หน้าฟักทองก็ลอยขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ นี่นะ เนื้อเนียนมากๆเลยนะคะ ไปชิมรสชาติกันค่ะ รสชาติมีความมัน มีความหวานนะคะ อร่อยมากเลย รสแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบขนมไทยที่รสชาติหวานมันนี่คืออีกหนึ่งเมนูที่จะแนะนำไปทำทานกันนะคะ ทำง่ายได้สุขภาพ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามีในครัวเรือนได้เลย ไม่ต้องหาซื้อเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะสำหรับอีกหนึ่งเมนูนี้ที่นำเสนอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและ สวัสดีค่ะ